สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะคานะครับ ฝักคูนที่เกาะคาก็ถือว่าโอเคนะครับฝักเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ บางฝักก็มี สีสีจะเริ่มคล้ำแล้วครับคล้ำดำแล้วนะครับ ท่านใดที่อยู่เกาะคานะครับ ก็สามารถเก็บฝักคูนออกมาขายให้เราได้นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณอีกสักเดือนกว่าน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่านะครับ อ่า ฝักใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูจุดอื่นต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ